ำสองคีย์ดำตัวโดจะอยู่ตรงนี้ โดเรมีฟาซอนตัวซอนก่อนนะอ่ะเริ่มเลยค่ะ ซอนซอนก่อน แล้วก็ ฟา มี เร โด โด ซอนเก่งมากต่อไป ซอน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  ฟา มี เร โด เร มี กลับมาที่ตัวเร โด สองสามสี่ปล่อยเห็นไหมข้าวหอมก็ทำได้อย่าลืมเอาไปซ้อมนะคะ